สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับเฮนไตจัมแล้ววันนี้เราจะมาสปอยอนิเมะเฮนไตกันเรื่อง Kimi ga Suki หรือชื่อไทยว่าก็เพราะฉันรักเธอนะฮะเป็นตอนที่ สอง แล้วนะครับผม เกมที่เล่นง่ายได้เงินจริงไม่ผ่านเอเย่นต์มีทั้งยิงปลาสล็อตต้องนี่เลยสล็อต เอ็กซ์ โอ ที เอช คำเตือนเฮนไตเรื่องที่สปอยนี้ไม่ใช่แนว เอ็น ที อาร์ หรือปวดตับแต่อย่างใดนะฮะ สามารถรับชมได้อย่างปลอดภัย เอาละครับผมเหตุการณ์ในเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตอนแรกเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากดูเลย อากาเนะที่นั่งดูคอนเสิร์ตออนไลน์อยู่เนี่ยนะครับ สักพักก็มีอีกจังเข้ามาจากด้านหลัง และก็ถามว่าดูอีกแล้วเหรอ อากาเนะก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นไลฟ์สดคอนเสิร์ตที่กำลังจัดอยู่ครับเพราะวันนี้ก็คือวันคริสต์มาสนั่นเอง ทั้งสองเป็นแฟนกันนะฮะ และยังชื่นชอบศิลปินวงเดียวกันด้วย พอพูดถึงรายชื่อเพลงของศิลปินที่ชอบ อากาเนะก็เลยหยิบมือถือของอีกจังมาเพื่อจะเปิดเพลงนะฮะ และเมื่อเปิดฟังไปได้สักพักนะฮะ อากาเนะก็หันไปมองอีกจัง แล้วก็ดึงแก้มพร้อมกับถามว่าตั้งแต่คบกันมาเนี่ยทำไมยังไม่เคยบอกรักกันเลย อีกจังก็เลยทำท่าเฉยๆนะฮะ แต่ก็โดนอากาเนะเนี่ยเซ้าซี้ให้บอก อีกจังก็เริ่มเขินแล้วก็บอกว่าแค่ครั้งเดียวพอนะ เสร็จแล้วก็บอกรักอากาเนะนะฮะ เมื่อได้ยินดังนั้นอากาเนะก็ดีใจแล้วก็เข้ามาอ้อนนะฮะเพราะอยากให้พูดอีก อีกจังก็เลยถามกลับว่าแล้วอากาเนะล่ะไม่พูดบ้างเหรอ อากาเนะก็เล่นตัวไม่ยอมบอกนะฮะ แต่สุดท้ายก็มากระซิบข้างหู จนอีกจังเนี่ยเขินแล้วก็ลุกหนีไปนะฮะ อากาเนะก็เลยเดินตามมากอดแล้วก็ถามว่าคืนนี้ขอนอนค้างที่นี่ได้ไหม แล้วทั้งคู่ก็เริ่มสงครามขนาดย่อม ซึ่งเมื่อสงครามทับหน้าเสร็จแล้วก็ต่อด้วยทับหลังทันทีนะ แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็พักรบนะฮะ แล้วอากาเนะก็นึกขึ้นได้ว่าลืมกินเค้กนะ ก็เลยไปหยิบเค้กมากิน แล้วก็นอนกินบนตักของอีกจังนั่นเอง ทันใดนั้นก็ตัดภาพมาอีกเรื่องหนึ่งครับผม มิซึกิที่แต่งหน้าเพื่อเตรียมพร้อมจะไปเดท และตั้งมั่นว่าวันนี้แหละจะต้องโดนให้ได้เลย โดยเดทของเธอก็คือเคนโตะนะ แฟนของเธอนั่นเอง ทั้งคู่ก็ไปเดทกัน และสุดท้ายก็มาจบลงที่ห้องของเคนโตะนะ โดยเคนโตะเนี่ยเล่นแต่เกมไม่สนใจมิซึกิเลย เธอก็เลยเริ่มน้อยใจแล้วก็ออกมานั่งซึมอยู่ใต้สะพานข้างนอกนะฮะ ขณะที่นั่งเสียใจก็เริ่มบ่นนะว่าอ่อยขนาดนี้แล้วยังไม่ได้ผลเลย แล้วก็ลุกมาตะโกนนะฮะว่าถึงจะเป็นผู้หญิงแต่ก็มีอารมณ์เหมือนกันนะเว้ย แล้วพอหันจะกลับบ้านนะฮะก็เจอกับเคนโตะที่เอากระเป๋ามาคืนนะเพราะลืมไว้ในห้อง และแน่นอนว่าเขาได้ยินทุกคำพูดนะฮะ มิซึกิก็เลยเลิ่กลั่กแล้วก็เขินนะ แล้วก็พลัดตกเนินไปทำให้เคนโตะต้องพากลับมาทำแผลที่ห้องนะฮะ มิซึกิก็เลยต่อว่าเคนโตะที่แอบมาฟังนะฮะ แล้วก็อ้อนให้เคนโตะเนี่ยจัดให้หน่อย เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยไม่เคยเลยนะฮะ ก็เลยเกิดการเก้ๆกังๆ แต่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป จนสุดท้ายก็สงครามดำเนินไปได้ด้วยดีนะฮะ ตอนท้ายมิซึกิก็เลยบอกว่ายังไม่ค่อยประทับใจนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวมาแก้มือใหม่วันหลังแล้วกัน เคนโตะก็เลยบอกว่างั้นพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะ เสร็จแล้วก็ตัดกลับมาเป็นเรื่องแรกนะครับผม ขณะที่อากาเนะเนี่ยเริ่มบ่นว่าอิ่มมากเลย และก็ชมว่าอาหารโตเกียวเนี่ยอร่อยจริงๆ โดยคนที่พาเธอมาเดทก็คืออีจังนั่นเองครับผม พอเธอถามว่าพามาเลี้ยงทำไมอีจังก็ไม่ยอมบอกนะฮะ แต่กลับบอกว่าเดี๋ยวจะแวะระหว่างทางก่อนกลับซะหน่อย พออากาเนะถามว่าแวะทำไม อีจังก็บอกว่ามีธุระน่ะ อากาเนะก็เลยบอกว่าจะพาไปที่แปลกๆหรอ และสถานที่แห่งนั้นก็คือสวนสาธารณะนั่นเองครับผม อีจังก็เลยพามาดูวิวที่สะพานนะฮะ ซึ่งมันสวยมากๆเลย อีจังก็ถามว่าเราอ่ะคบกันมานานเท่าไหร่แล้วนะ อากาเนะก็บอกว่า เจ็ดแปด ปีได้แล้วมั้ง อากาเนะก็เลยทักว่าวันนี้อีจังดูแปลกๆไปนะ ซึ่งเขาก็ไม่รอช้านะครับ หยิบแหวนออกมาแล้วก็ขออากาเนะแต่งงานทันทีเลย เธอก็เขินอย่างมากเลยนะฮะ แต่แล้วสุดท้ายก็ตอบตกลงและทั้งคู่ก็แต่งงานกันครับผม จบ ถ้าถามผมว่าทำไมจบแบบนี้ ผมเองก็งงเหมือนกันครับว่าทำไม เอาเป็นว่านี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Kimi ga Suki ตอนที่ สอง นะครับผม เกมที่เล่นง่ายได้เงินจริงไม่ผ่านเอเย่นต์มีทั้งยิงปลาสล็อตต้องนี่เลยสล็อต เอ็กซ์ โอ ที เอช ถ้าชื่นชอบคลิปเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องเฮนไตจำให้ด้วยนะครับผมแล้วสัปดาห์หน้าเราจะมาสปอยอนิเมะเฮนไตเรื่องอะไรก็รอติดตามชมได้เลยนะครับผมและสำหรับคนที่อยากดูเนื้อเรื่องแบบเต็มๆนะครับเพียงแค่คุณก๊อปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษไปค้นหาเพียงเท่านี้คุณก็สามารถเจอช่องทางการรับชมอีกมากมายเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ